เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ทุกคนก็มาอยู่กับผมอเล็กแซงนะครับและอเล็กแซงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมในวันนี้ยังไม่มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมแต่เป็นการกลับมาของตัวละครที่มีเวอร์ชั่นตำนานมากมายหลายตัวอันประกอบไปด้วย เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือน้องวินเทอร์นะครับผมแล้วก็น้องกลาสีเอลิเซ่น้องฮารายองน้องพริวน้องซินดี้น้องจูน่าน้องจูนี่น้อง ฮะมีเหรอ มีเวอร์ชันตำนานไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะ ไม่มีนะครับผมข้างล่างนี้ก็คือไม่มีแล้วเนาะมีแต่ตัวละครที่ใช้นะครับผม20กุญแจทรงพลังนะครับผมในการแลกเนาะที่มีตำนานนะครับผมส่วนตัวที่ใช้18ก็ไม่มีละแต่ว่าเป็นตัวโหดอยู่นะสวิตมิเมียนกับ Immortal มิเมียนนะครับผม2ตัวนี้เลือกใช้แตกต่างกันถ้าเกิดว่าเรามีแปลน3หลังคูณ248นะครับผมเราก็เลือกใช้ สวีทมิเมียนใช่ไหมมีความสามารถ248ไหมไม่มีใช่ไหมอ่าฮะมีนะครับผมก็ใช้ Immortal แทนนะครับผมถ้าเกิดว่ามีแปลน248เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่มีแปลน248นะครับผมเราก็ใช้สวีทมิเมียนแทน ส่วนเอราบอสอัศวินเหล็กอันนี้ไม่เคยเห็นมานานมากเลย ฮะเดี๋ยวนะเอราบอสใช้ความสามารถพายุโซ่ตัวเหรอ เทียบเท่ากับฮารายองเหรอ เอ้ยทำไมเราไม่หาเอลบอสล่ะเราหาฮารายองทำไม นั่นน่ะสิเนาะ อันนี้ฝากคิดไว้เป็นการบ้านนะครับผมอีโวลาวันเทียเอาเพิ่งเข้านี่ทำไมอีโวลาวันเทียที่เพิ่งเข้า ถึงเหลือ15กุญแจเพราะว่าน้องไม่สามารถเอาใช้ได้จริงนะครับผมน้องเอาแค่ตีบอสครอบครัวเนาะใช่ไหม <laughs> น้องเกียวด้านะครับผมมาคนสุดท้ายเลย จบนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้เนาะถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับผมเราก็ต้องสะสมกุญแจทรงพลังนะครับผมที่ได้จากแพ็กการ์ด super premium บวก1บวก3แพ็กการ์ด super premium หรอมันราคาสูงกว่าแพ็กการ์ดปกติใช่ไหม สงวนอยู่ที่แพ็คละ350ถ้าเกิดว่าซื้อ3ใบอ่ะลดไปเลยนะครับผม150เพชรเหลือ900ข้างในนี้ก็มีอะไรบ้างข้างในนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยการ์ด S จำนวนมากนะครับผมถึง 56% รองลงมาก็จะเป็นการ์ดกุญแจทรงพลังนะครับผม 26% ส่วนอย่างสุดท้ายก็เป็นตัวละครระดับ S บวกนะครับผมแล้วก็ในบรรดาตัวละครระดับ S บวกมีโอกาส 1% ที่จะได้รับตัวละคร EVO เนาะแล้วก็แบ่งแยกตัวละคร EVO นะครับผมพวกนี้รวมๆกันแล้ว 0.03 ทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วได้ 1% นะครับผมที่จะ drop โอ้อย่างเยอะ เยอะมาก แต่เราจะไม่หวังนะครับผมเราจะหวังเอากุญแจทรงพลังไปแลกดีกว่าเนาะเฮ้ย20ใบเอง 5,000 ก็จบแล้วมั้งอีเวนต์เนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ 5,000 มันสุ่มได้5ครั้งนี่ว่า 10,000อ่ะ10ครั้ง ก็เหมือนจะยากอยู่ดีนะครับผมแต่พิเศษสุดๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราสะสมกุญแจทรงพลังเราสามารถเลือกกล่องสุ่มอัญมณี costume ไปได้เลย มาอีกแล้ว อีเวนต์เกลด้าก็เอาเพชรในการแลกตัวละครตำนานอันเนี้ยเอาเพชรจำนวนมากสุดๆในการแลก costume โดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์อีกแล้ว เฮ้ยมันจะเกินไปไหม และ costume ก็คือมีครบทุกตัวเลยนะครับผมตั้งแต่ซาโฮเอวาเอลโลนี่แล้วก็กอนนะครับผมไกอาจูน่าอาร์เทมิสจูนี่แล้วก็เอลิเซ่กลาสีด้วยแล้วก็พริวนะครับผมเอลโลนี่2เนาะฝันร้ายของวินเทอร์แม่มดฮารายองนะครับผมสายไหมซินดี้จูนี่เวอร์ชัน2แล้วก็ costume ฝันร้ายของเธอวินเทอร์ด้วย ครบ หมดทุกตัว เฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่าแต่คำถามคือ ต้องใช้เหรอสำหรับ costume ของตัวละครพวกนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะมี costume ของ น้อง ไม่มีนี่อ้าว costume ตัวโหดๆไม่เห็นมีเลย costume ของน้องตัวเนี้ย ไม่มีคีมูนไม่มีใช่ไหมที่อ่านไปเมื่อกี้ มันก็เป็น costume ของตัวละครเก่าๆเนาะแล้วตัวละครเก่าๆมันจะน่าเล่นหรอ ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายสะสมก็สามารถหาได้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้เนาะส่วนลุงนั้นก็ขอข้ามไปก่อนเพราะว่าใจลุงยังติดอยู่กับน้องดีดี้เพื่อนซีน้องพริวอยู่นะครับผมยังออกจากใจไม่ได้เมื่อไหร่น้องดีดี้จะกลับมาครับ ผมต้องการน้องดีดี้ส่วนอีเวนต์นี้ลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขการเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมส่วนตัวไหนโหดที่สุดในบรรดาเอาที่20ตัวมาแลกหรอ วินเทอร์ตัดทิ้งครับผมลุงไม่ชอบฮารายองตัดทิ้งความสามารถไม่ออก พริวขึ้นชื่อในสาย victory มาก ที่สุด ซินดี้ไม่เคยเจอเลย จูนี่จูน่า จูนี่กับจูน่าจูน่าตัว วิก จูนี่ตัวล้มใช่ไหม ถ้าเกิดว่าจะเล่นจูนี่อ่ะ เล่น น้องขว้างกงจักรจะดีสักกว่า น้องขว้างกงจักรที่ระบำอ่ะที่ระบำที่อินเดียหน่อยอ่ะตัวนั้นจะดีกว่า ก็มันไม่ได้อยู่ในอีเวนต์เนี้ยเนาะ เอาเป็นว่าอย่าทำเลยนะครับผมแพงเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าพูดไปแล้วนี่จุ๊บจุ๊บ